พูดง่ายๆดังสุดๆอ่ะตอนนี้นะ อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วความดังนะ คุณมีแสงแล้วบอกตรงนะงานนี้คุณมีแสง <laughs> อะ คุณไปที่ไหนคุณก็โดนสัมภาษณ์อ่ะไปที่ไหนคุณก็โดนเท้าความคุณต้องโดนถามจากนักข่าวนักข่าวจะจี้คุณตลอดละคราวนี้ต่อไปเนี่ย คุณดังแน่นอน ดังแน่ๆ แต่ดังในเรื่องแบบนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ถ้าดังในเรื่องแบบนี้ ไม่ work ชัดเจนไหม โอ้โหไม่คิดไม่ฝันนะครับว่า ตีกลับจะโดนตีกลับนะครับโดน support นะครับโดนนะ ยูเทิร์นกลับมาเล่นงานตัวเองได้ ใช่ไหม แสงเข้าฉ่ำๆใช่ไหม ใช่ดังแบบนี้ไม่ค่อย work ดังในเรื่องแบบนี้เนี่ยโอ้โห อะไรก็พินาศหมด FC <laughs> แฉไปแฉมาไม่ใช่จะเรื่องดีนะ ใช่แฉไปแฉมาไม่ใช่เรื่องดีนะเรื่องพวกนี้ไม่เข้าตัวทั้งนั้นน่ะเอาจริงๆ เข้าตัวทั้งนั้นคุณแฉไปแฉมาก็วกวนเข้าตัวเองอยู่ดี เห็นไหม แทนที่จะได้เงินแล้วแทนที่จะนะไม่มีปัญหาไม่ไปให้ สัมภาษณ์ใครไม่ไปอะไรใครนะครับ <coughs> ใช่ ในเรื่องราวพวกนี้นะ ไม่มีใครได้ดีสักคนน่ะในกระแสตรงนี้นะบอกตรงยิ่งเป็นคนดังเนี่ยโอ้โห นะ <laughs> คุณได้ดังสมใจแล้วบอกตรงคุณได้ดังดังสมใจตามหลักก็ไม่ค่อยรู้จักอยู่แล้วนะโอ้รู้จักเลยคราวนี้ โอ้ยเดี๋ยวเขาก็สัมภาษณ์นะครับไปนี่ช่องนี้ที่เดียวน่ะช่องนี้คุณก็เดี้ยงแล้ว เพราะว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะถามคุณอีกเชิญชวนคุณไปอีกอ่ะเดี๋ยวออกช่องนู้นช่องนี้ เขาก็อยาก จะได้อยู่แล้วล่ะ ในเมื่อคุณไม่มีงานทำเนี่ยคุณออกรายการคุณก็ได้ตังค์แล้วโอ้คุณออกสื่อคุณก็มีแสงแล้ว อยากจะได้ต้องการเงินใช้หนี้ไม่ใช่หรือ ในเมื่องานไม่มีคุณก็ต้องออกรายการบ่อยๆ รายการเขาจ้องอยู่นะครับบอกตรงนะเขาจ้องดึงตัวไปออกรายการอยู่แล้ว ใช่ มันมีแต่แพ้กับแพ้อยู่แล้วในเมื่อคุณมีหลักฐานนะครับ เป็นสัญญาอยู่แล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้เลยในหัวข้อในสัญญาตรงนั้นเนี่ยมันฟ้องระบุไว้ชัดเจนมีการเซ็นกำกับไว้เยอะหลายคน ทั้งญาติพี่น้องก็เซ็นด้วย อันนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว คุณจะไปเอาเงินเขาเพิ่มอีกเนี่ยไม่ได้นะไม่มีทางเลยนะมีแต่เสียอย่าไปคิดว่าจะเอาเงินเพิ่มได้ ยาก บอกได้เลยยากมากๆนะงานนี้ โอกาสที่จะได้เงินเขาไปอีกเนี่ยยากแล้วมีแต่จะเสีย <laughs> เพราะเขามีถือเอกสารสัญญาไว้แล้วไง สู้ยากแล้ว สู้กับระบบแล้วตอนนี้นะบอกง่ายๆว่าสู้กับระบบแล้ว ไม่รอดไม่รอดนะครับบอกได้เลยยากแล้ว มีแต่จะเสียกับเสีย ลุ้นกันไป ใช่เขามี คือเป็นบริษัทใหญ่อยู่แล้วถูกไหมล่ะเขามีบริษัทอยู่แล้วเขามีทนายความของเขาอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ทนายความเขาก็มีอยู่แล้วเขาพร้อมที่จะลุยได้เต็มที่ นะครับ ใช่ เขาสู้เขาพร้อม พร้อมอยู่แล้วที่จะลงมือลงไม้เนี่ยพร้อมมากเลย เพราะว่าเป็นบริษัทใหญ่อย่างเงี้ยนะเขา มีทนายความประจำอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะครับสมัยก่อนก็มีเรื่อง ใช่ไหม คดีตอนนั้นอะจำได้ไหมที่อาร์ม ก็นั้นก็มีคดีตรงนั้นมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็หายมานานเลย <laughs> แล้วก็มาลงตรงนี้อีกโอ้โหนะครับ ดังมาก FC นะงานนี้ดังกว่าเก่าอีก ดังกว่าเก่าเยอะงานเนี้ย ดังแรงสุดๆอ่ะ มันจบแล้ว FC แอดบอกได้เลยจบแล้ว ฟ้องแน่นอน เขาฟ้องแน่นอนเพราะว่าเขาพูดไว้แล้วเนี่ย ถูกต้อง คู่แข่งก็ต้องอยู่แล้วเขาก็อยากจะมีเรื่องข่าวคราวพวกนี้ไงเพราะว่าถ้าเกิดกระแสเขาตกเนี่ยนะกระแสเขาตกพวกคู่แข่งเขาก็จะแซงขึ้นมา ถูกไหมล่ะ ถ้ากระแสเรื่องราวพวกนี้มันไม่ดีต่อใครทั้งนั้นน่ะ FC ก็ดูอย่าง คนอื่นสิ ที่มีข่าวคราวเรื่องแบบนี้คล้ายๆกัน นักร้องดัง FC ก็รู้นี่ แต่ก่อนที่ลุงแกไปเคยไปร้องเพลงด้วยนักร้องดังอ่ะ <laughs> นั่นแหละเขาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ตลอดแล้วเป็นไงเขาก็ดับเลย พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาเขา โรยลาลงทันทีเลย ในเมื่อถ้าเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยแต่เรื่องพวกนี้ คบซ้อนมั่งอะไรซ้อนมั่งเนี่ยซ้อนไปซ้อนมามั่งนี่แหละประเด็น <coughs> จะทำให้ FC เขาไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ ความละเอียดอ่อนมันเยอะเรื่องแบบนี้นะ เขาจะดูจากความว่าเจตนาไม่เจตนานี่แหละจะดูจากตรงนั้น แต่พอมาเจอแบบนี้นี่โอ้โหนะครับแล้วตอนนี้กำลังฮอตด้วยนะโอ้โห งานเยอะด้วย FC นะ งานเขาข้ามปีทีเดียว แล้วคิดดูสิ งานก็ออกซิงเกิลใหม่ก็ออกนะโอ้โหงานไปทุกคืน ใช่ไหม เดี๋ยวต่อไปก็โรยล้าถ้าเป็นแบบนี้เอาจริงๆ ถ้ายังปรับสภาพกันไม่ได้แล้วเกิดการภาพเพิ่มหลุดกันก็ออกมาเนี่ยนะ ภาพหลุด คลิปหลุดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอันตรายมาก FC บอกได้เลย เพื่ออะไรเหรอเงินไงนะครับนะ ผลประโยชน์ไง ตรงนี้มันชัดเจนอยู่แล้วผลประโยชน์นะ สวัสดีคุณคำเขียนนะครับสวัสดีครับผม อาม่านะ สวัสดีคุณอาม่าด้วยนะครับผม นะ มันเป็นเรื่องราวของ เรื่องการคบซ้อนนะพูดง่ายๆคบกันไปแบบนี้มันไม่ใช่ดีๆทั้งสองฝ่ายมันไม่เคยดีสักอย่างเรื่องนี้ บอกกันได้ง่ายๆยิ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงในพวกนี้ด้วยเนี่ยโอ้โหไปกันใหญ่เนี่ย ใช่ครับผมดารามันก็มีมากอยู่แล้วถูกไหมล่ะดาราทุกที่มีเยอะแยะมากมายแต่ จะไม่มีข่าวคราวเนี่ยนะครับมันก็ดีถ้าไม่มีข่าวคราวก็ดีแต่ถ้ามีข่าวคราวเรื่องพวกนี้ก็ลำบาก ลำบาก ก็ว่ากันไปว่า สุดท้ายแล้วจะออกในรูปแบบไหนจะฟ้องกันไปยังไง ไปต่ออีกยาวนะแอดบอกเลยไปต่ออีกยาวงานนี้ ไม่รอแล้วนะ ก็ต้องยอมรับเขาแหละนะครับว่าเขาผิดพลาด นะ อดีต แฟนแดนเซอร์เนี่ยเขาผิดพลาดมาก ใช่พระเพอะนะไม่ต้องพูดถึงถ้าเรื่องพวกนี้นะ <laughs> พังหมด เข้าที่ไหนพังที่นั่น ถูกต้องครับผมไม่น่าทำอยู่แล้ว ถามว่าตบมือข้างเดียวดังได้ไหมไม่ดังครับตบมือข้างเดียวไม่ได้ บอกกันแค่นี้ ตบมือข้างเดียวไม่ดังอยู่แล้วเพราะฉะนั้น มันก็ต้องร่วมกันทั้งสองฝ่ายว่าเอาว่าง่ายๆว่าใครจะไปโยนให้ใคร นะ ก็ว่ากันแหละใครจะโยนให้ความผิดของใครแต่ละคนเนี่ยใครผิดใครถูกก็ว่ากัน แต่พูดง่ายๆว่ายังไงคุณก็เสีย คุณก็เสียทั้งนั้นแหละไม่มีคำว่าได้มีแต่เสีย เสียแน่ๆ ในเมื่อตรงนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องแก้ไขกัน ว่าจะให้มันยุติได้เร็วๆที่สุดทำยังไง แต่มันคงจะยุติยากแล้วเพราะว่า เขาตีกลับไปแล้วไง <laughs> ตีกลับไปแล้วไงเอาทำไงได้เอาไม่ได้แล้วงานนี้นะครับจบข่าวแล้ว แก้ไขไม่ได้แล้ว มีแต่เสียเงินน่ะเสียเวลาด้วยนะครับเสียทุกอย่างเลย ถูกต้องอีกฝ่ายไม่เล่นด้วยนี่จบเลยเอาบอกตรงมันก็มีแค่นั้นแหละ ถ้าคุณจะมาเล่นเราไม่เล่นเนี่ยมันก็จบถูกไหม แต่นี่ มันเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย จะไปโทษใครได้ ก็ต้องโทษตัวเองนี่แหละ ตัวเองผิดพลาด ต้องยอมรับสภาพ ตรงนั้น ยอมรับว่ามันเกิดไปแล้ว อาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่า มันก็จบไง ใช่ไหม ก็เต็มใจอ้าวอย่างนั้นมันก็เต็มสิใช่ไหมล่ะมันก็จบถ้าเล่นด้วยก็จบไง ทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากคุณก็รับสภาพไปแล้วกัน ใช่ไหม นั่งรับสภาพตัวเองไปแล้วกัน มันแก้ไม่ได้หรอก FC บอกได้เลยงานเนี้ย ดังมาก ดังจริงๆช่องไหนก็เล่น <laughs> เอามาวิเคราะห์เอามาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์กันสนุกปากอ่ะเอาพูดง่ายๆพยายามจะเจาะ แต่เรื่องนี้มันไม่ซับซ้อนอะไรเลยแอดพูดได้เลยมันไม่มีความว่าซับซ้อนใดๆทั้งสิ้นเนี่ยแต่เขาก็จะวิจารณ์ เขาก็จะวิจารณ์คำว่าซับซ้อนไม่มีซับซ้อนใดๆทั้งสิ้น มันมีแค่คน 3-4 คนนี่แหละ นะมีแค่นั้น มี2คู่ นะ <laughs> เดินเรื่องได้นะเป็นสตอรี่มีแค่2คู่เดินเรื่องได้ยาวๆพูดได้อีกเพียบเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยใครเป็นต้นเหตุ ก็ต้องย้อนถามว่าใครเป็นต้นเหตุ เรื่องราวเกิดขึ้น เห็นไหม เกิดจากใครเกิดจากตรงไหน ใช่ก็ผิดอยู่แล้วยังไงก็ผิดนะครับมันผิดมันแน่ๆอยู่แล้ว ใช่ ก็มันเป็นไปไม่ได้ไงคำว่าไม่เล่นมันเป็นไปไม่ได้นี่ก็จะเป็นแบบนั้น คาถาคงเสื่อมใช่ไหม ใช่ครับผม เล่นใครไม่เล่นใช่ไหม <laughs> เออเขาตีกลับไปเนี่ยดูไม่จืดเลยงานนี้นะครับ FC เตรียมทนายที่ตังที่ได้มาเนี่ย <coughs> ได้ใช้แน่นอน เออใช้ไปการต่อสู้ นะ เดี๋ยวก็หมด ไม่นานหรอกหมดตังค์สรุปแล้วไม่ได้อะไรเลย <laughs> เสียอีกต่างหากอะ เสียเยอะด้วย อืม ใช่เออ เต็มที่ใช่ไหม ยังเหงาอีกใช่ไหมเหนื่อยจะตายใช่ <laughs> เหนื่อยจะตายยังเหงาอีกใช่ไหมเอา ทั้งร้องทั้งเต้นมันก็เหนื่อยนะ FC นะแอดว่าก็เหนื่อยอยู่ ร้องไปด้วยเต้นไปด้วยก็เหนื่อย แต่ก็เหงา เออ ความเหงานี่แหละนะครับ ใช่ครับผมทนายรับทางเดียวใช่ไหม แน่ๆอยู่แล้ว FC บอกได้เลยนะครับ ยังไงก็ ทนายก็ได้ตังค์แน่ๆเออ ได้จ่ายนะครับ กรรม กรรมใครกรรมใดใครก่อไงคนนั้นก็รับไป มีผลกระทบหมดแหละ คุณอาจจะไม่เสียตังค์แต่คุณก็ผลกระทบเรื่องชื่อเสียงไงชื่อเสียงนี่สำคัญนะชื่อเสียงมันหากินได้ไง แต่ถ้าคุณทำออกมาแล้ว ชื่อเสียงมันเสียเนี่ย ต่อไปก็อะไรต่ออะไรมันก็จะ drop ลงไป drop ลงไป งานการก็อาจจะ drop ลงไปบ้าง นะ เออนี่แหละ <coughs> คือปัญหานะ FC